เย็นตาโฟผัดแห้งทำง่ายอร่อยมากนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ผัดเย็นตาโฟนะครับจริงแล้วมันเป็นอาหารที่ได้ไอเดียมาจากอาหารโบราณของปากน้ำประแสจังหวัดระยองเขาจะเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวเปรี้ยวหวานแต่ว่าเครื่องเขาก็จะเปลี่ยนไปตามพื้นที่แต่วันนี้ผมเอาง่ายๆเลยเอาเหมือนเครื่องเย็นตาโฟที่เราหาซื้อได้เลยเรามาดูวัตถุดิบกันก่อนเลยนี่นะครับผักบุ้งครับผม อ่าซอสแดงก็คือซอสเย็นตาโฟอันนี้ก็จะเป็นขวดนี่หน้าตาแบบนี้ซื้อตามตลาดได้เลย ไปซื้อได้เลยก็บอกเขาว่าซอสเย็นตาโฟซอสแดงตัวนี้นะครับแล้วก็เส้นใหญ่ นะครับสำหรับผัดนะแล้วก็เครื่องเย็นตาโฟอันนี้ใครชอบอะไรก็ว่าไปอันนี้ผมมีเอ่อเห็ดหูหนูขาวมีเต้าหู้ทอดมีลูกชิ้นปลามีลูกชิ้นแคะมีลูกชิ้นกุ้งมีหือกล้วยพี่อาจจะเพิ่มหมึกกรอบเพิ่มเป็นแบบเครื่องทะเลเป็นซีฟู้ดได้หมดเลยแต่เมนูนี้ทำง่ายแต่ว่าอร่อยนะ ตั้งกระทะเลยครับผมใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยไม่ต้องเยอะวันนี้ใช้กระทะแฮปปี้คอขนาดสามสิบเซนติเมตรทรงลึกนะครับผมก็ต้องบอกว่าตัวนี้ไม่ติดแน่นอน นะครับทำเมนูไหนก็ไม่ติดนะทีนี้เราก็จะเริ่มเหมือนกับการทำก๋วยเตี๋ยวผัดเลยเราก็จะเอาเส้นลงไปผัดก่อนให้มันหอม ผมก็เอาเส้นลงไปผัดได้เลยอ่ะอันนี้ยังไม่ร้อนก็ลงไปเลยมีน้ำมันเล็กน้อยไม่ต้องมีเยอะนะเดี๋ยวมันจะเลี่ยนเกินเพราะเส้นมันมีน้ำมันอยู่แล้วอ่ะ ตัวนี้เราก็ใส่ลงไปผัดได้เลยครับ แต่ก็เดี๋ยวรอให้เส้นมันเกรียมนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ซอสลงไปแล้วก็ปรุงรสแล้วก็ใส่เครื่องทีหลังก็เสร็จแล้ว ให้มันเกรียมก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบใส่ซอสเพราะว่าถ้าใส่ซอสแล้วเดี๋ยวถ้าเราจะเร่งให้มันเกรียมมันจะไม่เกรียมแล้วเพราะว่าซอสมันจะไหม้ งั้นก็ปล่อยให้มันเกรียมไปก่อนเลยอย่าเพิ่งไปใส่ซอส เอ่อในส่วนผสมถ้าทำเป็นผัดเย็นตาโฟเนี่ยจะไม่มีน้ำถ้าพี่ใส่น้ำปุ๊บเส้นมันจะเละนะครับเพราะมันจะไม่มีพวกน้ำซุปอะไรจะไม่มีนะมันจะไม่เหมือนกับก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ ต้องให้มันแห้งๆเข้าไว้ครับถ้ามันแฉะเมื่อไหร่เส้นก๋วยเตี๋ยวที่ผัดมันจะเละหมดเลยอ่ะ ผมก็จะใส่ตัวซอสเย็นตาโฟลงไปแล้ว เอาละ ใส่ซอสเย็นตาโฟไปแล้วปรุงรสเล็กน้อยครับวันนี้ใช้น้ำตาลหล่อฮังก๊วยนะครับดีต่อคนที่แบบกลัวเรื่องระดับน้ำตาลในเลือดใช้แป๊บนิดเดียวน้ำตาลหล่อฮังก๊วยมันหวานกว่าน้ำตาลทรายอย่าไปใส่เยอะครับปรุงรส แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นตัวนี้ ผงปรุงรสตาเชฟบุ๊กตอนนี้ใช้ทำทุกอย่างเลยอ่ะเพราะมันกลมกล่อมดีอ่ะมีทั้งสูตรธรรมดาและสูตรเจแล้วก็ไม่มีผงชูรสไม่มีสารกันบูดด้วยอันนี้ใส่ประมาณสักหนึ่งช้อนชาผมจะบอกเสมอว่าถ้าเป็นอาหารแห้งๆอย่าใส่เยอะเดี๋ยวรสมันจัดไปใส่น้อยๆจากนั้นก็ตามด้วยเครื่องเย็นตาโฟลงไปเลย แล้วก็ผักบุ้งก็ลงไปเลยใส่ไปอย่างนี้เลยแล้วก็เปิดไฟแรงๆแล้ว คราวนี้ก็แค่คลุกเคล้าให้เข้ากัน ง่ายไหมไปเปิดร้านขายได้นะ บางทีเราแบบเรามีร้านอาหารตามสั่งแล้วเราไม่อยากขายก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟใช่ไหมเราไม่มีน้ำซุปเราก็ขายเย็นตาโฟผัดแห้งให้ลูกค้าอย่างนี้ก็ได้พี่ก็ไปเปลี่ยนเป็นเนื้อสัตว์เป็นกุ้งเป็นอะไรอย่างนี้ก็ได้นะเนี่ยง่ายๆแค่นี้ เนี่ยแล้วก็ผัดให้ผักบุ้งมันสุก ดูสิน่ากินนะ เหมือนหมี่สีชมพูอะแต่ว่ามันเป็นเครื่องทะเลอะ โหกระทะเวอร์มากไม่ติดเลยเรียบร้อยผักบุ้งสุกอะไรสุกปุ๊บ จบครับพี่เวลาจะเสิร์ฟเนี่ยถ้าจะให้อร่อยก็มีน้ำส้มอ่ะน้ำส้มพริกดองแบบเย็นตาโฟให้เขาไว้ปรุงหน่อยก็ได้หรือถ้าเกิดใครไม่ชอบน้ำส้มผมว่าบีบมะนาวก็ได้นะจานนี้อ่ะ เสร็จแล้วครับผมปิดไฟแล้วง่ายๆเลยอันนี้ แล้วก็มาจัดลงจานกัน ผมอยากให้พี่ดูเย็นตาโฟความน่ากินของเย็นตาโฟและอยากให้ดูความเวอร์ของกระทะแฮปปี้คอด้วย พี่ดูดิ โอ้โหมันไหลแบบ ดูดิ เฮ้ย อย่างกับกระทะไม่ได้ใช้อะพี่ เนี่ยนะเขาสุดจริงนะแฮปปี้คอผมใช้แล้วผมติดใจอะ คือตอนนี้ใช้กระทะอื่นผัดไม่ได้แล้วอะดูในฟู้ดวงฟู้ดเวิร์กก็จะใช้ใบเนี้ยคือใช้อื่นผัดแล้วไม่ชินมือแล้วมันไม่ลื่นเท่าแล้ว โอ้นี่น่ากินมากพี่อันนี้พี่จะปรุงรสชาติแบบอ่อนๆก็ได้นะครับเพราะว่าเวลาเรากินเย็นตาโฟเนี่ย บางคนก็อาจจะปรุงเพิ่มใช่ไหมเรามาเหยาะน้ำตาลเหยาะพริกป่นแล้วก็ใช้แบบพวกเอ่ออะไรอะน้ำส้มสายชูอะไรเพิ่มก็ได้ทีหลังแต่ว่าอันนี้เป็นไอเดียที่ผมว่าถ้าใครที่เป็นสายเย็นตาโฟอยากให้ลอง มันจะทำให้รสชาติเย็นตาโฟมันเปลี่ยนไปจากการกินก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟเลยครับผมเสร็จแล้วครับเย็นตาโฟผัดแห้งทำง่ายๆแบบนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ไว้เลยนะครับแล้วใครที่สนใจอุปกรณ์เครื่องครัวหรือว่าเครื่องปรุงอะไรก็ตามที่ผมใช้เนี่ยพิมพ์มาสอบถามได้เลยนะครับหรือว่า add ไปที่ Line แอดนะครับมีตัวแอดนำหน้าแล้วก็เชฟบุ๊กเป็นภาษาอังกฤษครับหรือโทรมาที่ ศูนย์ แปด สาม เก้า เก้า แปด แปด สาม หก ห้า ครับผม
อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านโดยเฉพาะคนที่รักสุขภาพวันนี้ผมมีเรื่องราวดีๆมาฝากกัน นี่คือกระทะ Happy Core จากประเทศเกาหลีครับผมเป็นคนทำการทดสอบกระทะด้วยตัวเองนะครับต้องบอกว่าไม่มีการใช้น้ำมันในทุกการทดสอบนะครับอันนี้การทดสอบแรกเราทดสอบด้วยคาราเมลครับเราใส่ลงไปนะครับผมจะเห็นว่ากระทะร้อนจนควันขึ้นเลยนะครับและก็ไม่ติดกระทะเลยนะครับต้องบอกว่าลื่นมากนะครับสามารถไหลได้แบบนี้เลยนะครับนี่เป็นเทคโนโลยีผิวเคลือบที่เป็นไทเทเนียมนะครับตัวผิวน่าจะเป็นเทคโนโลยีที่เขาเรียกว่าเป็นตาข่ายนะครับเป็นผิวตาข่ายที่ลดการติด หรือจะลองทดสอบด้วยซอสที่เรียกว่าเหนียวมากๆอย่างน้ำมันหอยนะครับปกติน้ำมันหอยนี่เป็นอะไรที่ติดกระทะมากๆไม่มีการใช้น้ำมันก็ไม่ติดกระทะเลยนะครับและที่เราบอกว่ากระทะปลอดภัยเพราะว่าไทเทเนียมนั้นไม่เป็นพิษกับร่างกายมนุษย์ครับผมหรือจะทดสอบด้วยซอสเย็นตาโฟแบบนี้นะครับก็จะเห็นได้เลยว่าไหลลื่นไม่มีติดเลยนะครับอันนี้ภาพจะชัดเจนมากทุกครั้งผมทดสอบด้วยตัวเองและไม่ได้ใช้น้ำมัน อันนี้ครับเราลองให้ซอสนั้นไหม้ในกระทะจะบอกว่าก่อนที่ทำซอสไหม้ก็ไม่ได้ใช้น้ำมันเหมือนกันล้างออกง่ายๆแบบนี้เลยครับไม่ต้องแช่ไม่ต้องขัดแค่เอาน้ำฉีดครับซอสเหนียวๆก็หลุดออกไปเลยครับและดูผิวกระทะไม่เสียหายเลยนะครับถึงแม้ว่าจะไหม้นะครับผมต่อมาเราทำไข่เจียวครับวันนี้ผมทำด้วยกันถึงสามฟองนะครับไข่เจียวแน่นๆเลยครับจัดลงไปเลยครับและก่อนที่จะทอดเมื่อกี้ทุกคนจะเห็นว่าไม่ได้ใช้น้ำมันเช่นกันนะครับและกระทะใบนี้นะครับสามารถใช้ได้กับเตาทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นเตาแก๊สเตาแม่เหล็กไฟฟ้าเตาอินฟราเรดเตา induction หรือว่าเตา hot plate อะไรก็ตามใช้ได้หมดเลยนะครับผมจะเป็นเตาที่ไฟแรงก็สามารถทนความร้อนได้สูงเช่นกันครับ เรียบร้อยไข่เจียวไม่มีติดครับต่อมาปราบเซียนครับทดสอบด้วยไข่ดาวแบบไม่ใช้น้ำมันจะเห็นได้เลยนะครับว่าตอนที่ลงไปเนี่ยดูเหมือนจะติดกระทะเลยเพราะว่าไม่มีน้ำมันอยู่เลยแต่เมื่อกระทะร้อนได้ที่ตัวผิวตาข่ายที่เป็นเทคโนโลยีใหม่จะเริ่มทำงานแล้วครับและทำให้ไข่นั้นหลุดล่อนแบบนี้ได้เลยครับจะเห็นเลยนะครับว่าหลุดออกมาเลยล่อนเลยสามฟองสบายๆไม่ต้องใส่น้ำมันครับ ต่อมาทดสอบด้วยปลาแซลมอนครับเราลองย่างปลาแซลมอนโดยที่ผมไม่ได้ใส่น้ำมันเลยแล้วเอาด้านที่เป็นเนื้อลงไปก่อนเพราะปกติด้านที่เป็นเนื้อจะติดง่ายกว่าด้านที่เป็นหนังนะครับเราเอาด้านเนื้อลงเพื่อพิสูจน์ให้คุณผู้ชมดูเลยว่าย่างปลาก็ไม่ติดพอกลับด้านขึ้นมาเรียบร้อยเห็นไหมครับนี่ดูความเกรียมเนี่ยครับผมเห็นไหม ความเกรียมของเนื้อปลาก็จะดูได้เลยครับว่ามันกระจายความร้อนได้ดีมากย่างสเต็กนี้ดีมากๆนะครับใบนี้นะต้องบอกว่าเรียบร้อยต่อมาเราลองมาทอดปลาแบบที่คนไทยนิยมกันก็คือทอดปลาทั้งตัวหนึ่งใช้ความร้อนสูงใช้น้ำมันท่วมๆกระทะเราไม่เป็นอันตรายแน่นอนเพราะว่าได้รับมาตรฐาน ไอ เอส โอ นะครับได้รับมาตรฐานมอกไทยแลนด์นะครับผมตรวจสอบแล้วนะครับไม่มีสารก่อมะเร็งนะครับตรวจสอบสารพิษตกค้างในสิ่งแวดล้อมก็ไม่มีนะครับผมต้องบอกว่าปลอดภัยมากๆนะครับเรามีข้อมูลการตรวจสอบทั้งหมดนะครับผมสามารถขอจากทีมงานได้ถ้าใครสนใจนะครับผมอันนี้เราทอดจนเกรียมเหลืองสวยแบบนี้เลยครับไม่มีติดเลยเห็นไหมครับผมไม่มีหนังหลุดแม้แต่นิดเดียวต่อมาเราลองทดสอบด้วยการทำอาหารที่ใช้ความร้อนสูงอย่างผัดผักบุ้งไฟแดงซึ่งปกติเขาบอกว่าเตาบ้านทำไม่ได้กระทะนอนสติ๊กทำไม่ได้แต่ถ้าเป็นกระทะ Happy Core ทำได้ครับเพราะว่ากระทะใบนี้เคลือบกราฟีนนะครับเป็นวัสดุที่ช่วยนำความร้อนได้ดีทำให้กระทะที่ใช้ในบ้านเนี่ยสามารถนำความร้อนได้สูงเหมือนกระทะตามร้านอาหารตามสั่งเลยครับและใช้เตาแก๊สธรรมดาก็สามารถทำไฟลุกอุณหภูมิสูงแบบนี้ได้ทำให้ผัดผักบุ้งนั้นออกมาสีสวยน่ารับประทานครับดูได้เลยว่าผัดผักบุ้งของเราไม่มีสีดำสีคล้ำเลยนะครับผมต้องบอกว่าตัวนี้นะครับเป็นกระทะที่ทั้งปลอดภัยใช้งานสะดวกนะครับทำเมนูไหนก็ไม่ติดครับผมกระทะเชฟบุ๊กทำเมนูไหนก็ไม่ติดใช้ได้กับเตาทุกชนิดและไม่เป็นพิษกับร่างกายมนุษย์ครับถ้าใครที่สนใจนะครับสามารถแอดไลน์แอดเชฟบุ๊คได้เลยครับหรือโทรมาสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สาม เก้า เก้า แปด แปด สาม หก ห้า ครับ